สวัสดีเจ้า วันนี้ครัวเจไม่จ๋ำเจ by sopa เฮาจะมาทำเต้าหู้สามรสเนาะ รถหยังพ่อง บ่ใจ้รถเก๋ง รถปิกอัพ บ่ใจ้เน่อ อันนี้เป๋น <laughs> รสหยังเฮาผ่อกั๋นเนาะเจ้าเนาะ สิ่งสำคัญก็คือมีเต้าหู้ วันนี้เฮาใจ๊เต้าหู้เหลือง จะนิ่มหน้อยเนาะเจ้า มันจะบ่แข็ง กิ๋นแล้วมันจะอร่อยลำนะเจ้า หั่นเต้าหู้เป๋นสี่เหลี่ยม ก้อนสี่เหลี่ยมเนาะ แล้วส่วนประกอบมีหยังพ่อง เฮามาผ่อกั๋น นั่นก็คือ น้ำบะขามนะ แล้วก็ผงปรุงรสฟ้าไทย พริกขี้หนูสับละเอียด แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ อ้าว เฮามาดูกั๋นเลยนะเจ้า สิ่งสำคัญก่อนเลยก็คือ เฮามาเปิดไฟ ตั้งกระทะ ตั้งกระทะ เปิดไฟใส่ เรียกว่า เปิด ทอดเต้าหู้หื้อเหลืองก่อนเนาะ โอเค โอเค ทอดเต้าหู้หื้อเหลืองเลย เดี๋ยวขอทอดเต้าหู้หื้อเหลืองแล้วเฮามาผ่อขั้นตอนต่อไปเนาะเจ้า พอทอดเต้าหู้เสร็จแล้วเฮามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ อ้าว พอเฮาทอดเต้าหู้แล้ว เต้าหู้เหลืองแล้ว เหลืองแบบนี้แล้วเฮาก็มาตั้งกระทะ เอาน้ำมันออก ตั้งกระทะแล้วเฮาก็ใส่พริกลงไปเจ้า พริกลงไปเลย ตามด้วยน้ำมะขามเปียก มะขามนี่มันดำไปหน่อย เพราะว่ามันเป๋นมะขามตี้เปิ้นนึ่งเอาไว้ เก็บไว้กิ๋นข้ามปี๋ได้ ใช้ไฟอ่อนๆ นะเจ้า ไฟมันแฮงเกินไป เติมน้ำลงไปหน่อย แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลเลยเจ้า กะเอาจะเอาหวานมากหวานน้อย หื้อมันได้สามรส เผ็ด เผ็ด เปรี้ยว หวาน สามรส ใช้ไฟอ่อนๆ เคี่ยว อ่อนๆ ตี้สุด ดูสิท่ามันจะเผ็ด ใส่พริกเยอะ ใส่ผงฟ้าไทยลงไปนิดนึง แล้วเฮาก็จิมผ่อนะเจ้า โอเคก่อน บ่ปอหวาน บ่ปอหวานเติมน้ำตาลได้เลยค่ะ จัดไปเลย เอารสชาติอะหยัง รสชาติใด จัดได้เต็มตี้ค่ะ ชอบรสอะหยัง จะเผ็ดกา หวานกา เฮาก็ปรุงได้ในต๋อนนี้เลยนะเจ้า แต่นี่มะขามมันดำไปหน้อยนะ มะขาม เพราะว่ามะขามเนี่ยมันเป๋นก๋านถนอมอาหาร ก็คือเปิ้นจะแกะเม็ดออกเนาะ แล้วก็เอาไปนึ่ง แล้วก็มันจะทำหื้อดำๆ หน่อย แต่ว่ามันสามารถเก็บกิ๋นได้นาน 3 ปี๋ก็กิ๋นได้ 2 ปี๋ก็ยังอยู่ได้อยู่ บ่มีปัญหา เขาเรียกว่าก๋านถนอมอาหาร โอเค เติมฟ้าไทยอีกหน้อยนึ่ง เฮาเอาเต้าหู้ลงไปคลุกเลยเจ้า เมื่อได้รสชาติต๋ามตี้ต้องก๋านแล้ว เอาเต้าหู้ลงไปคลุกเลยเจ้า เฮาก็ เอาจ๋นหื้อมันน้ำแห้งเนาะ หื้อน้ำมันซึมเข้าไปในตั๋ว เปิ้นฮ้องว่าตั๋วเต้าหู้ทอด โอเค ได้ละ เฮาก็ปิดแก๊ส เฮาก็ตักได้เลยเจ้า ตักใส่จานได้เลยค่ะ โอเค อ่ะ เฮามาผ่อหน้าต๋าของ เปิ้นว่า เต้าหู้สามรสก็จะมาหน้าต๋าประมาณนี้นะเจ้า น่ารับประทานเนาะ โอเค ขอฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ตวยนะเจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ